แก้วมังกรเป็นพืชเศรษฐกิจของชาวอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ประชาชนส่วนใหญ่มักมีรายได้หลักจากผลผลิตของแก้วมังกร ซึ่งแก้วมังกรจะเป็นพืชในตระกูลแคคตัสหรือนามสกุลหนึ่งของกระบองเพชร เป็นพืชไม้เลื้อย มีต้นกำเนิดจากประเทศเวียดนาม โดยพันธุ์ที่มีการนำเข้ามาช่วงแรกเป็นพันธุ์เนื้อสีขาว ต่อมาอีกระยะหนึ่งจะเป็นพันธุ์เนื้อสีแดง ซึ่งเป็นพันธุ์มาจากไต้หวันเข้ามาปลูกในประเทศไทย ลักษณะของต้นแก้วมังกร ลำต้นจะมีแฉก3แฉก สีเขียวอวบน้ำ มีความยาวประมาณ 5 เมตร ซึ่งจริงๆแล้วเป็นส่วนของใบที่เปลี่ยนรูปร่างไป ส่วนลำต้นที่แท้จริงอยู่ตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลางของแฉกทั้ง3แฉก บริเวณตาจะมีหนาม 1-5 หนาม มีรากทั้งในดินและอากาศ ดอกมีขนาดใหญ่ เกิดบริเวณที่ปลายกิ่งในช่วงเดือนเมษา เมื่อบานจะมีลักษณะคล้ายปากแต โดยจะบานในช่วงหัวค่ำจนถึงเช้า มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ดอกจะมีความยาวประมาณเกือบ1ฟุต ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม เป็นช่วงที่แก้วมังกรให้ผลผลิต ส่วนผลจะมีลักษณะเป็นสันเหลี่ยมทู่ๆ เรียงรายอยู่ทั่วไปบนผิวเปลือก เปลือกหนา สีชมพู ภายในเมื่อผ่าออกมาจะมีเนื้อสีขาวขุ่นหรือสีชมพู มีเมล็ดเล็กๆ สีดำๆคล้ายกับเมล็ดงา ตำแหน่งที่มีหนามนั้นคือส่วนที่กำลังจะเกิดเป็นดอกและผลของแก้วมังกรต่อมานั่นเอง นอกจากนี้แก้วมังกรยังเป็นผลไม้ที่ช่วยให้ลดน้ำหนักเป็นอย่างดี เพราะแก้วมังกรนั้นเป็นผลไม้ที่มีกากใยสูง กินแล้วจะช่วยบำรุงระบบขับถ่าย และให้พลังงานต่ำ เมล็ดสีดำๆที่อยู่ในเนื้อของแก้วมังกรยังมีกรดไขมันที่สามารถช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลออกจากร่างกายได้อีกด้วย รวมถึงเนื้อของแก้วมังกรยังมีกากใยสูง มีคุณค่าทางอาหาร กินแล้วทำให้อิ่มได้นาน ทำให้ไม่รู้สึกหิวบ่อย ดังนั้นจึงบอกได้เลยว่าแก้วมังกรเป็นผลไม้ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนัก